สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
เพชรออกมา ออกมาค่ะ อุ้ยอะไรหรือเปล่าคุณบุ๋ม
เดี๋ยววัน ฮะ
กุญแจรถอยู่ในกระเป๋าพี่ พี่เอาไปอันนี้
เธอจะขโมยเอาผ่าฉันเหรอ
เออ ดูดิ เอาของไปเก็บแล้วก็ใส่ไว้นี่ไปเลยอยู่ในกระเป๋าคุณบุ๋ม อาบน้ำกันดีกว่า รอแป๊บนึงนะคะคุณบุ๋ม
กันแดดนางร้ายใช้อะไรนะใช้ดีไหมเหรอ สุดๆเลยค่ะคุณพี่มันหาอะไรที่มันใช้ดีกว่านี้มันแบบ มัน Amazing อะค่ะนี่ใช่ไหมคะหนูลืมทากันแดดหนูทาทับให้ดูเลย มันเหนือเมฆมากมันแบบเมฆหมอกหมอกเมฆลอยมา มันคือที่สุดมันคือหนักแบบ มันปลาบปลื้มมันคือความภาคภูมิใจ ซึ่งกันแดดอยู่ที่ไหนวะ อยากได้แชมพู ยังไม่มีเวลาผลิต เลิศปะเลิศ อันนี้เอาแบบซองไปก่อน คือ ลืมใช่ปะลืมทา อ่ะ น้องลืมทาเมื่อกี้ ลืมทากันแดดทาทับแม่มเลย แล้วมันไม่เป็นคราบด้วยนะจะบอกให้ ความเลิศของมัน ความเลิศของมัน พี่พีทเหรอคะพี่พีท พี่พีทอับแต่งตัว เดี๋ยววันนี้ไปไลฟ์ขายของเล่น ขายของ เห็นไหมจบ แล้วไม่เป็นคราบมันน่ามันเหนือเมฆมากพี่นนท์มาไหมวันนี้ มาค่ะ อืม เธอดูดิ คือมันไม่เป็นคราบ คุณเนื้อ ภูมิใจอ่ะ คือภูมิใจเกินนึกออกปะ วันนี้มีโอไซมาขายด้วย ดูดิ พ่อโทรมาอีกแล้วอ่ะ พ่อ ไม่รู้เดี๋ยวกำลังแต่งตัวแล้วก็จะขับรถออกไป เอ้าก็ต้องขับไปเองสิจ๊ะ พี่พีก็ต้องขับรถกลับบ้านเขาอะ พี่พีก็ต้องขับก่อนอยู่แล้วทำไมหนูจะขับไม่ถูกพ่อหนูทำได้ เรื่องจิ๊บจิ๊บ คนละคันดิ คันเดียวก็ได้ไง อืม นี่ไงพ่อก็สอนรถตู้ดิ อ๋อ หนูไลฟ์อยู่ คือหนูไปไลฟ์วันนี้เดี๋ยวไปบ้านเพราะหนูจะไปไลฟ์ขายของเล่นที่บ้านหนูแต่ว่าหนูกลับไปนอนบ้านเรา อ่า เออเรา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 ตกลงมีคนส่งไหมไม่งั้นจะทำยังไงทำงานยังไง พรุ่งนี้จะมีคนไปส่งหนูไหมแค่ไปส่งแล้วกลับ ไม่รู้ต้องถามไอคิว ไม่รู้ไม่งั้นคิวให้คิวมารับเหรอคิวขับรถดีเหรอ ไม่ได้เนอะ <laughs> ขอผ่าน ไม่งั้นหนูขับรถเองดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะ แล้วอีกวันหนึ่งไปเวิร์กพอยต์สองวันใครจะไปส่งหนู ไม่งั้นจะให้พี่พีทหารถ แล้วถ้าเราต้องเลือกแล้วนะคนไหนจะเอาคนไหนขับรถนั่นน่ะ หนูไลฟ์อยู่ตอนเนี้ยเอาจริงปะ ทำไมวะทำไมแล้วหนูขับรถได้แล้วเขาขับรถจะขับไม่ได้เหรอหนูงง อ๋อ เช่น เช่นต้องใช้อะไร ไม่ต้องเปิดเปิดเองได้ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ส่ง เปิดปิดรถสตาร์ทรถได้ งั้นพ่อก็นั่งไปด้วยกันกับเขาจบ ไม่งั้นเมื่อไหร่มันแล้วตอนนี้มันก็จะไม่ได้เพราะต้องทำงานหลายอันอะ เอองั้นพ่อก็ให้เขาขับ พ่อ ทำไมอ่ะ พ่อก็นั่งไปกับลุงเขาดิ เอาไปไหนอีกอะ เอาไปทำ อืม คือหรือว่าเราจะยกเลิกงานเราไม่ต้องทำงานจบ เช้าไกลอ่ะสองวันติด กลับประมาณเที่ยงเพราะว่ามีงานต่อที่บ้านทั้งคู่เลยแล้วก็อีกวันหนึ่งอ่ะงานงานซ้อนอ่ะ ต้องไปถ่ายรายการอีก พ่อพ่อก็ไม่ไหวเนอะขับรถอ่ะ คือแค่รับโมเดลพ่อยังแย่เลยเนาะ หนูบอกไง เออ นั่นแหละ อืม คือมันเป็นห่วงเนอะมันเป็นอะไรเอ่ย อืม คือนี่คือคุยกันปกติไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ เข้าใจก่อนว่าหนูไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ คือคุยกันปกติ ปกติ